สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้หนูจะมารีวิวดอกไม้นะคะ
ต้นตุ๊กตาเสี่ยงทายนะคะ
เป็นตุ๊กตาเสียงทายจริงๆนะคะ
ว่าเราจะได้อะไร ว่าเราจะได้
เราจะได้อะไรนะคะ
หัวเราจะได้หัวสีอะไรใช่ไหม
ใช่ค่ะอันใหม่ต้องคิดก่อนต้องคิดวิธีก่อนทำไงกันดีนะแบบเนี้ย
อ่ะมาอาจจะแกะให้
ทำยังไงกันดีนะโอ้
เราต้องแกะสติกเกอร์นี้ออกก่อนใช่ไหม
แต่หนูต้องเป็นคนแกะอันนี้เขาไหวเขาแกะหน่อยได้ไหม
อ่ะ เดี๋ยว อ่ะ ช่วยกัน
ช่วยกันลำบากกัน อันนี้เป็นสีเขียวนะคะ ว้าว
นี่ อ่ะ
มีสติกเกอร์อีกแล้ว
เรามีอะไรบ้างอันนี้อะไร อันนี้อะไร
อันนี้ที่รดน้ำ
ใช่
เดี๋ยวเราต้อง
เรามา
อันนี้แล้ว
อ่ะ แล้วก็บีบน้ำลงไปใช่ไหม
บีบน้ำลงไปใช่ เดี๋ยวโฟมมันจะขึ้นมา
เราต้องใช้น้ำโอ้ย
ใช่ ทั่ว
ให้กระดาษมันละลาย
ให้กระดาษมันละลายนะ คุณผู้ชมคะ
วิเริ่มมาแล้วขวัญ
พอแล้วมาแล้วพอแล้วไม่พอแล้ว
เดี๋ยวต้องอีกหน่อย กระดาษมันยังไม่ละลาย
โอ้รู้แล้วค่ะนี่
เราจะได้หัวสีอะไรเนี่ย
หัวสีเขียวเหลือสีฟ้า
ใช่
แต่สีใสลุ่ม
จะได้หัวสีอะไรดี มาแล้ว
มาแล้วพอแล้วไหม
นี่
เฮ้ย
มันเริ่มมาแล้ว
มันเริ่มมาแล้วนี่คุณผู้ชมเฮ้ยเราจะได้หัวสีอะไร สีเขียวมันได้หรือเปล่า ต้องไปจะได้หัวสีเขียว จะได้หัวสีเขียวเหมือนเดิมหรือเปล่าเหมือนอันนี้เหมือนเดิมมาเหมือนอันนี้เหมือนเดิมเลยอ่ะ
เดี๋ยว อ่ะ
เฮ้ยมันจะซื้อมาเฮ้ยเลยทุกบ้างเปล่าเนี่ยมันเหมือนเดิมแย่ว่ะ แต่มันมีสติกเกอร์มาด้วยเหมือนเดิมอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมนี่ถ้าหลังจะเป็นแบบนี้ไม่มีอะไรเลย
มันจะกำลังงอก ต้องใช้น้ำอีก
ใช่มันกำลังงัวมันต้องใช้น้ำอีก ครับเลย เอาใหม่ใส่รถบัวกันไหม
อันนี้เลย อันนี้เลย มันใส่ไม่ได้
เราจะเทต้องการน้ำอีก
มันจะงอกแค่นี้แหละของขวัญ
มันจะงอกแล้วเราต้องเทหาไม่ทั่ว นี่มันต้องการน้ำนะคะคุณผู้ชมนี่ คุณแม่จะได้สีเขียวเหมือนเดิมมา เฮ้ย
มันน่าจะ ไม่เด้งแล้ว มันจะงอกแค่นี้แหละ มาแล้วนี่ไง เย้ ออกมาแล้ว
เย่ออกมาแล้วโอ้ว้า
เป็นหัวอะไร ดึงขึ้นมา
สีเขียวเหมือนเดิม
เป็นคนละหัวกัน นี่
แต่มันได้สีเขียวเหมือนเดิมเรา
อ่ะของขวัญบอกว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างอ่ะ
มีอุปกรณ์เสื้อผ้านะคะแล้วก็กระเป๋าแล้วก็รองเท้าสองคู่
เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่
และจะมีอีกนะคะนี่จะมีนี่
เอาแล้วอ่ะของขวัญถือตัวนี้ ได้หัวเขียว2ตัวเลย
ได้หัวเขียวๆตัวแต่ว่าจะมีอีกอันนึงต้อง
อุปกรณ์จะอยู่ข้างในบอกคุณผู้ชม
อุปกรณ์มันจะอยู่ข้างในนะคะมันเป็นเหมือนลูกแก้วเลยอะ
เดี๋ยวเรามา
เทออกมาดีไหมเนี่ย
พอแล้ว จบได้แล้ว อ่ะ
ยังไม่จบ โอ้ เทออกมาดีกว่าไหม
เดี๋ยวอาเทให้
โอเค
แป๊บนึง
แป๊บนึงนะคุณผู้ชม ได้แล้วได้แล้วได้แหวน
อ่ะ
ที่ได้เสื้อ
ได้แหวนด้วย
ได้แหวนด้วยโอเคเอาไปเย็บอีกอันนึงเก็บอีกอัน
เป็นรองเท้าเหมือนกันเป็นรองเท้า
เป็นรองเท้าเหมือนกันนะ ยังไม่เสร็จค่ะแม่ เดี๋ยวต้องถ่ายอีก
เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าดีกว่าเรามาใส่เสื้อกันคลิปหน้า
จริงๆใช่ เดี๋ยวไปเจอที่หน้านะคะบ๊ายบายค่ะคุณผู้ชม
บ๊ายบา
บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะกดไลค์ไปเลยอย่าลืมกด
ย
subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะถ้าอยากดูคลิปนี้ก็ไปดูต่อไปได้เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย love love นะคะ love.